บึงหญ้าขึ้นเต็มเลยเธอ ยังไม่ทำให้ทำถึง เฮ็ดหอดมองหัน ต้นแค่ สวยไหม ต้นแค เบิ้ง สวย วันนี้ มันบ่แดดเด้อเธอ มันก็เลยไหลบ่แห้ง ฝนจะตกแหล่บ่ตกเลย ชะอม ต้นกล้วยสวยมาก เธออย่าตกใจเด้อว่าฝนมานั่นนั่นนั่น เดี๋ยวน้ำมันเสาะเข้าไปเห็นบ่นั่น นั่น ยังแก้ไขใหม่แต่เธอมา เนี่ย เมื่อคืนนี่แหละน้ำฝนนั่นใช่ค่ามองหันเด้อเธอน่ะ มันโดดลงมาเนี่ย มันก็ไหลน้ำอ่ะนี่ มันไปซึมลงมองหันเฮ็ดให้ดินมัน อันนี้ เนี่ย ก็จะประมาณนี้ อุดมสมบูรณ์เลยเธอ ต้นไม้ มันก็จะใหญ่เนี่ย ใหญ่แล้ว นี่ต้นบักม่วง ต้นกล้วยก็จะสวยแล้ว ต้นถั่วแห่ ถั่วแห่กำลังออกสิออกดอกบ่เธอ ถั่วแห่ ถั่วแห่ ต้นกล้วย ปลาเยอะแยะ ปลาเพิ่นว่าจะได้ยินเสียงคนย่าง จะได้ยินเสียงมันเคยกินหัวอาหาร มันก็จะปามา ต้นกล้วยงามงามเธอมีแต่ต้นหมกหมก ก็จะอุดมสมบูรณ์ แต่ว่ามองหันเจ้ามาแก้ไขใหม่เด้อเธอนี่ มาจะมาแก้ไขใหม่ เนี่ยมองนี่ละ เพราะว่าน้ำมันเนี่ยใช่ค่ามองหันเด้อนั่น เฮาว่าแล้วว่าต้องใส่สายยางพัดออกให้มันออกหน้าบ้านไปพูนทั้งผุน ตอนที่เขามาเฮ็ดห้างลิ้น ตัวนี้มันจะโอเคแล้วนี่ ดู ต้นขนุนสวยมาก ต้นนี้ก็ได้ สวยมีแต่ต้นงามๆมุกดี สวย เพราะว่ามันหนาฝนแหละเด้มันฝนตกมันก็จะอุดมสมบูรณ์ นี่ล่ะฝนเมื่อคืนนี่นะมันตกแห้งนี่ เนี่ยฝนตกแห้งเห็นบ่ คากันยังอัน เนี่ยเธอไม่ต้อง ฉันก็กลัวเหมือนกัน นี่ไหม ไม่เห็นลอยน้ำมาเป็นเด้อเธอ เนี่ยมันจะเข้าไปประมาณ นี่นี่ นี่ นี่ บ่ เนี่ยมันจะเป็นสูบ โอ้ยบ่ต้องตกใจจะมาแก้ไขใหม่เด้อเธอเด้อ เดี๋ยวมานี่ เนี่ยมันจะเป็นลูกนี่ เห็นบ่นี่จะเป็นหู มันหนามมันซึมมันน้ำแตกน้ำหล่องนี่ เนี่ยมันหล่องนี่มันโดดลงมานี่ เนี่ย เป็นหูลงไป เป็นแก้ไขใหม่ จะบกล้าเหยียบเลยได้นี่เธอมองนี่ นี่ มองนี่นี่ นี่ นี่มันแตกนี่ ฉันกลัว มันก็จะเสาะลงนี่ เมื่อคืนนี้นะเธอ ฝนมันตกแรงไง นี่ มันจะมา นี่